ฟังเพลงฉ่อยบ้าง เพลงฉ่อยเวลามันมีลูกคู่รับช่วยรับหน่อย
ค่ะให้ข้างล่างช่วยรับแล้วกัน
ช่วยรับหน่อยนะ
ค่ะ
เฮงเงอจ้าเฮงเงย ฟังเอ๋ยฟังตะละฟังว่าฟังเพลงฉ่อยมา จะว่าไปเราเรื่องการเมืองเรื่องการบ้าน ที่ประชิดติดพัน ยกใหญ่เก่งกระชับพื้นที่แต่ในกทมเก่งกระชับพื้นที่แต่ในกทมเจอเขมรชักฟอปลดธงยังไง MOU 43 กอดไว้ให้แน่น MOU 43 กอดเอาไว้ให้แน่นเขมรกำลังแอนแอนบุกเมืองไทย เอชา เอชา ชา ชาชาชาหน่อยแม่ เฮงเงอจะเฮงเงยศิลปะของขอมไม่ใช่ของเขมรรู้นะฮุนเซนแกอย่ามาเฉชัยปราสาทหินพิมายปราสาทพระวิหารปราสาทหินนะพิมายปราสาทพระวิหารพนมรุ้งตั้งตงาน ไม่ไกลชนชั้นปกครองอาณาจักรขอม ชนชั้นปกครองอาณาจักรขอมคือชาวอินเดียแรมรอนนำมาจากแดนไกล เขมรนั้นหรือคือคนพื้นเมือง เขมรนั้นหรือคือคนพื้นเมืองครั้งเมื่อขอมรุ่งเรืองศิวิไลอาณาจักรขอมได้แผ่ซ่านสาขาครั้งโบราณนานมาและล่มสลายไปอย่ามาทึกอย่ามาทักอย่ามาลักไก่เอาปราสาทขอมของพวกเจ้าสักเมื่อไร เอชาเอชา ชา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 หน่อยแม่ ว่าเฮงเงอชาเฮงเงยอย่ามาทึกอย่ามาทักอย่ามาลักไก่เอาปราสาทขอมของพวกเจ้า เมื่อไรเอกภาพการเมืองเรื่องต่างประเทศจังแสนปวดเหตุจังปวดใจต่างประเทศว่าไปกลาโหมว่ามาทหารเงื้อง่าจะเอาอีท่าไหนหัวเถิกให้ปลดธงหมูตอนวางท่าหัวเถิกปลดธงหมูตอนวางท่าพอปืนใหญ่ยิงมาแล้ววิ่งกันขวักไขว่
ไม่รู้ใครเป็นใครแหละไม่รู้ไผเป็นไผแหละ
ใช่ หัวเถิกปลดธง เนื้อออกเร็วหัวเถิกปลดธงตอนหมู หัวเถิกให้ปลดธงหมูตอนวางท่าพอปืนใหญ่ยิงมาแล้ววิ่งกันขวักไขว่ ฮุนเซนทรราชจึงประกาศศักดาฮุนเซนทรราชจึงประกาศศักดาตารางมินแผ่นดินข้าไม่ยอมใคร เอชา เอชา ชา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  หน่อยแม่ ว่าเฮงเงอจะเฮง เงย รมตตลกแดกแหวกค่ายเขมรรมตตลกแดกแหวกค่ายเขมรพอรับหลังถูกประเคนระเบิดตูมใหญ่หอน้ำหงซกอ่านละเชิงชั้นเป็นต่อหอน้ำหงซกอ่านเชิงชั้นเป็นต่อมีลูกชนลูกล่อละมากกว่าไหนไหน ลูกคืบเอาศอกก็ปิ้นปอกไปมาพอรับหลังก็ทายถาเห็นแล้วใช่ไหม รัฐบาลของไทยละโมโฉบไปโฉบมารัฐบาลของไทยละโฉบไปโฉบมารีรอเงื้อง่าไม่ฉับไว เอชา
เอชา ชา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 
หน่อย ว่าเฮงเงยจะเฮงเงยอยู่พักนี้ไปทำไมพนิษวิกฤตเศษอยู่พักนี้ทำไมพนิษวิกฤตเศษทำให้เกิดเหตุอเนจอนาถใจ ทำงานให้พักไปรับฟังปัญหาหนองจานบ้านนาเขมรรุกไล่ถูกจับขังคุกหมดสิ้นสภาพพื้นที่เขมรครับเขาให้รับไป รับไป ว่ารับไปพระแม่ธรณีสะอื้นในอุลาทั้งตรงหลังน้ำตาพระสุธาไว้ว่าตัดหางลูกพักให้ต้องคดีอาญาตัดหางลูกพักให้ต้องคดีอาญาศาลเขมรพิพากษาหมดลาย
เอชา เอชา ชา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 ลอยแม่
ว่าเฮงเงยจะเฮงเงยไก่อูมาแล้วเสียงเจ้ยแจ้วเจรจาผู้พันมาแล้วเสียงใจแจ้วเจรจาเสื้อแดงเคยผวาจำได้ไหม บอกใช้กระสุนจริงและจะยิงกระสุนยางลองไปโชว์เสียบ้างว่าชายแดนไทย แม่ทัพภาคสองบอกให้สองประเทศมาร่วมใช้อาณาเขต ได้ไหมเอ๊ะมีผลประโยชน์ว่าหรืออะไรแอบแฝงเอ๊ะผลประโยชน์หรืออะไรแอบแฝงจึงคิดผิดสำแดงทหารไทยเอจา เอชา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  ว่าเฮงเงยจะเฮงเงยปากเน่าตุ๊ดตู่ยังคงเส้นคงวาปากเน่าตุ๊ดตู่ยังคงเส้นคงวาสามหาวาจาวาเรื่อยไปปูดข่าวปฏิวัติกล่าวซัดพันธมิตรใครไปแอบสะกิดให้มันรู้ได้จับแพะชนแกะ วกไปวนมาจับแพะชนแกะวกไปวนมาลองนึกถึงใบหน้าทะลึงตาใส ตาใสทำตาปูดโปนเหมือนดังคางคกทำตาปูดโปนเหมือนดังคางคก
บุคลิก
แหลบลิ้นฉวยฉก ยังว่องไวพูดถึงมันทีไรทำทองไส้ปรวนแปรพูดถึงมันทีไรไอ้ท้องไส้ปรวนแปรต้องกลับไปนอนหงายแผ่ปางตาย
เอชา
สำแดงเลยไง
เออ
เอ้ยว่าได้ยินเสียงชายแล้วเขามาไกลเกริ่นว่าตัวดิฉันก็ไม่เนิ่นนอนใจฉันจะออกไปดูและเสียให้รู้แน่ว่าแฟนฉันแฟนแกหรือว่าแฟนใครว่าเพราะอะไร ละจึงออกไปดูและออกไปพูดจาถึงเหตุการณ์นานาละที่วุ่นวายว่าเป็นเพราะอะไรละถึงเป็นสาเหตุจึงได้เกิดอาเพศขึ้นยกใหญ่จึงค่อยเมียค่อยมองลอดช่องเต็มตาเห็นพี่มาร์คอ้าซ่าฉันตกใจ
เอชา อาซ่าเลยเหรอ
ไม่ได้ยุให้รบให้เน้นเจรจาอย่างเข้มแข็งอย่างว่าแล้วก็ต้องฉับไวหลังสงครามสงบซากศพเกลื่อนกลาดก็ยังจะเดินหน่วยนาคเจรจาใช่ไหมแล้วจะลบกันทำไมฮะตะบักตะบวยมีอะไรค่อยช่วยและหยิบคุยกันได้แต่ทางไทยต้องเข้มแข็งต้องสำแดงแสนยาข่มขวัญประจันหน้ายังไว้ลาย
เอชา เอชา ชาชาชา
เอ้ยว่าแต่ทางไทยต้องเข้มแข็งต้องสำแดงแสนยาข่มขวัญประจันหน้า ยังไว้ลาย MOU 43 เสียดินแดนจริงเหรอว่าสองสาวด็อกเตอร์เขาไม่เข้าใจ ด็อกเตอร์ผุษดีด็อกเตอร์รัชดาใช้เหตุผลนานาอธิบายไปเขียนหนังสือ ว่าเขียนลงหนังสือแจกชาวประชาถ้าเป็นผลอย่างว่าเขมรเขาสนไหม MOU ของมาร์คที่เอาไปนอนกกเขมรไม่เคยหยิบยกปฏิบัติให้ทั้งจับเจ็ดคนไทยทั้งยิงใส่ชาวบ้านทั้งจับเจ็ดคนไทยทั้งยิงใส่ชาวบ้านด็อกเตอร์สาวเข้าประจันหน่อยปะไล
เอชา
ว่าดีนักให้ไปสู้ซะว่า
ลองดู
กัปตันจีนขับเรือเข้าหมู่เกาะพิพาทญี่ปุ่นประกาศจับตัวไว้ประเทศจีนทันควันต้องปล่อยตัวทันทีว่าต้องปล่อยเดี๋ยวนี้และไม่มีเงื่อนไข มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของความเป็นชาติว่าชาติอื่นอย่าบังอาจละเมิดอาทิตย์ปไตยเลี้ยวดูเมืองไทยช่างว้าเหวเอกาคุณราตรีวีระจะเป็นไง เป็นห่วง
เป็นห่วงทั้งสองคนนะ
เอ้ยว่าเลี้ยวดูเมืองไทยช่างว้าเวกาคุณราตรีวีระ จะเป็นไงธงบนวัดแก้วมาร์กบอกไม่รู้เรื่องเทพเทือกขุนเคืองธงงานวัดไงแม่ทัพภาคที่สองบอกอยู่บนอากาศไม่ได้ปักชัดๆบนแผ่นดินใหญ่ชักธงแข่งกันไม่แก้ปัญหาที่ขัดข้องคือพระสุธามันเป็นของไทยกว่าจะทักจะท้วงก็ล่วงเลยนานมาแล้วกว่าจะเยื้องยาตราก็สายไประเบิดลงแล้ว เอ้ยว่ากว่าจะทักจะท้วงก็ล่วงเลยนานมากว่าจะเยื้องยาปลา ก็สายไปสองผู้ยิ่งใหญ่วราตรีวีระเขาเป็นผู้สละแล้วก็ทั้งกายใจเปิดปมปัญหาให้สังคมรับรู้ให้พินิจตรองดูถึงความเป็นไป ห่วงใยชาวบ้านถูกรุกรานจากเขมรจึงต้องโดดโลดเต้นเห็นแล้วใช่ไหมนักการเมืองในสภาหรือจะกล้าเช่นนี้อีกพี่น้องประชาชีจงอย่าดูได้ช่วยวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พ้นภัยกลับมาสู่อ้อมกอดมารดา แผ่นดินไทยคิดถึงสังคมไทยแล้วมันช่างขมขื่นมีปัญหาดาดดื่น มากมายห่วงแต่ประโยชน์ตนของเองของข้าทั้งรถอีกทั้งการค้าให้หงุดหงิดใจ วางแผนมายาวนานจริงนะกรรมผู้ชาคลืบคลานช้าๆแล้วก็จะเอาให้ได้ฟุกทั้งบนบกทั้งทะเลอ่าวน้ำมันมูลค่ากว่า5 ล้านเงินบาทไงถ้าผู้นำทุกคนยังนิ่งทำเย็นชาให้วังเวงในอุราประเทศไทย ค่ะนี่ก็เป็นเพลงฉ่อยนะคะ
ลำตัดเพลงจ่อยพวงมาลัย
อาจจะเป็น
เรา ยังขอยืนยันว่า เรามาแสดงความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องการทำสงคราม
ค่ะ ค่ะ
มีแต่ความ มีแต่ซากศพมีแต่น้ำตานะครับเราไม่ได้รังเกียจเขมรนะครับเขมรคือเพื่อนบ้านเราแต่เราต้อง กล้าที่จะยืนยันอธิปไตยของไทยใช่ไหมครับพี่น้อง